ผมให้เบิ่งวิวบรรยากาศครับอู้ย ทางสิไป สามพันโบกนะครับขึ้นไปนี่ก็สิเป็น สามพันโบกไปโขงเจียมครับ เช้ามื้อนี้เรามาอยู่ ตลาดบ้านสองคอนครับ
ตัวนั้นหักขาเลย
เช้านี้ปลาเพิ่นหลายหลายครับ ปลาบึกใหญ่ก็มีนะปลาบึก ปลาบักบานครับ
เรียบร้อยแล้วล้างล้างให้
โอ้ปลาบึกน้ำโขง
เรียบร้อย
กบมาใหม่ๆครับมันก็มาส่งนะ คนหลายหลายโซนนี้โซนปลาน้ำโขง โซน
นี่นะปลาปากมาหน่อย
ของป่าปลาปากใหญ่ก็มีพุ่นเขาก็มาครับ
ปลากระขาย
ปลาปากก็ขาย เอาก็มาใหม่ๆครับนี่
ขาย
ทางนี้เพิ่นอยู่ใกล้แม่น้ำโขงอะนะ เบิ่งเลาได้ปลานี่หลายครับปลา
สิเอา
ปลาขบหรือปลานางเนาะนี่ โอ้ยพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเขาไปวนกันได้ไหมหน่อย
เออเออไปโลด
เอิ้ดมาใหม่ๆเลยครับ
ตอนนี้บ่ทันมีดอกเงินมันบ่ทันมาหลาย
โอ้ย
มันยังนี้ไปหลอกอยู่
เต็มถุงเลยพุ่น
ทางมันมาสักก่อน ได้เก้าขีดอพอลโลเนาะพอเนาะ
แม่ปลาหยังนี่
ได้จ้าประคบ
ปลาโอ้ปลาโขบเนาะ
คือคนไทยเอิ่นปลาปลาปลาเบี้ยว
อืม
ปลาปลาเบี้ยว ปลาก็จะตักทอดอ่าได้โลกเกินอยู่ขีดนึง
ปลาปากเบี้ยว
โอเคสองแปดจ้า
ทางนี้ปลาน้ำโขงกบนา
มีไงบ่มาบ่มัน
เห็ดก็มีแล้วบ่ทันได้เอาออกอยู่
แต่ก็เพิ่นมานั่งคุยกันเรื่องว่าจะ
กบนา
เมาโก
หักขาเรียบร้อย ส่วนทางนี้ ปลาน้ำโขง ปลาน้ำโขงกบนาเด้อครับเด้อพู้นป๊าดติโธ่ คือโพดโพอลังการแท้แมงทับเลาแหม มีแมงทับมีจิโป่มมีตั๊กแตนครับตั๊กแตนตั๊กแตนบ้านบ่น่ะ ตั๊กแตนของ ตั๊กแตนบ่ได้เลี้ยงอะนะตั๊กแตนธรรมชาติครับ ธรรมชาติปลามื้อนี้ โอ้ยปลาบึกปลาย่าง ปลาปากใหญ่ครับ ปลาปากเนาะนี่
หลายเป็นแต่สื่อของหลายอยู่
<laughs> เช้ามื้อนี้แมงทับหลายหลายครับ เช้ามื้อนี้ผมอยู่ตลาด บ้านสองคอนครับตำบลสองคอนอำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีมาหาเลาะเบิ่ง แนวกินแนวขายทั้งพี่นะครับ หลายอีหลีหลายอีหลีอะหลอ หลายเป็นตาอ่อนซอน หลายโพดหลายโพพู้นแมงทับ
จะได้ห้อยหอย
แล้วว่าตั๊กแตนน้ำโขงตั๊กแตนบ่ได้เลี้ยงตั๊กแตนธรรมชาติเราครับ
แตนธรรมศาสตร์จ้ะ
ถุงเท่าใดแม่น้อม
ถุงละ ร้อยเดียว
ถุงละร้อย
ถุงละห้าสิบบาทก็มีบ่ทันได้กรอก
บ่ทันได้กรอก
เดี๋ยวนี้กำลังทำการ
<laughs>
มันบ่พอกันเออ
บักหอยหอมก็มีครับ
แบ่งให้เราในหามเครื่องหนึงหันหกสิบบาท
บักหอยหอมแมงจิโปมจิลอกบนา
แบ่งเครื่องหนึงหัน
แมงคับตั๊กแตนปลาน้ำโขงพู้นโอ้ยโหดอีหลี
แม่น้อมมันเจ้าคือไปอยู่กลาง
เอามันเอาไปลาดข้างไว้เลย
<laughs>
กิโลร้อยโตตัวร้อยสี่สิบ
ร้อยต่อร้อยสี่สิบ ไปพาเราเบิ่งบรรยากาศตลาดจักหน่อยหนึ่งครับ ผลหมากรากไม้
สิบบาทจ้ะ
ก้อยอันนี้บันนานาแต่ว่าแซ่บแสบเหนียวดี จากปลาแดกปลาของนะจ๊ะตัวหน่อยตัวใหญ่เด้อมีหลายแบบ
มันนกมันเทียน
มาคอยมัน แมงสะดิ่งกบแหงก็มีกบแท้ๆจ้ะ กบเลี้ยงก็มีในทัวก็มีก้อยก็มีจ้า
กบแท้ๆนี่คือกบนาแม่นบ่
กบหน้าแท้ๆแล้วตัวนั้นราคาแพง
กบบ่แท้นี่คือกบเลี้ยงแม่นบ่
แมนตัวนั้นมันร้อยแปดสิบตัวนี้มันมาหาสิบบาท
อืม สดิ้งก็มีกบแห้งก็มีนะครับผู้ใดอยากได้เด้อมีเบิดเลย มีมันนกมันเทียนมีกอยมีในถั่วดิน ถั่วดิน
อ่านตัวนี้
แมงแคงแล้วก็มี
สดินเกษตรแมงแข้งก็มีเด้อตัวละบาท
ตัวละบาทแมงแคงครับซื้อไปตำแจ่ว โอ้คักหลายบรรยากาศตลาดเพิ่นนะ ตลาดเพิ่นสิมีอยู่สองฝั่งครับสองฝั่ง ทางนะฝั่งพุ่นก็มีอีกเดี๋ยวผมสิพาไปเลาะเบิ่งเอาบรรยากาศรวมๆซะก่อนบ่ค่อยได้มาดนแล้วครับผมบ่ได้มาดนแล้ว
เขาไปหามันมาเสานี่
เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่ง พ่อพระเอกช่องผมล่ะ
ก็จะมาแต่เช้าเนาะมื้อนี้เนาะ
ข้อยเฮาก็มาฮอด เจ้าเฮาก็มาแม่นบ่นี่
ฮอดเฮิงเติบแล้ว
บ่
กลางกลางแล้วจัดแล้วแล้ว
ผู้เทื่อสิสูสีกันว่า
จัดแล้ว
อันนี้เขียวขนมหวานครับอาเสือใส่เรามีแต่แนวไปแต่แซ่บนำเราก็ได้ คักแน่
ประมาณจักบาทเนี่ย ประมาณสั่งมึงก็พอ ขายโลจักบาท
ไก่ย่างไก่ปิ้ง ทางนี้เพิ่นได้กบหลายหลายครับ กบนาบ่นี่
กบหน้าเหลือสองถุง
กบนาเหลือสองถุงคอเลาะ
ผักเสียนก็มีเด้อไปคันสมเนี่ย
ใส่ผักเสี้ยนน่ะ
นี่
นี่บ่
แม่น
โอ้ตัวนี้สดๆแบบบ่ทันได้คั้น
แม่น
เคยเห็นแต่แบบอยู่ในถุงอะนะ
<laughs> นี่แหละ
นี่บ่ตัวสดๆเลยบ่นี่
แม่น
เขาเจ้าปลูกเอารึมันเกิดเอง
ปลูก
ปลูกบ่ ผักเสี้ยนครับ นี่ล่ะผักที่เพิ่นเอาไปอั่น คั้นส้มอะนะปกติก็เห็นเฉพาะตอนที่อยู่ในถุงแล้ว
ปลาตองค่ะสมปลาตอง
สีดาก็มีสีดาก็มี
อืม
อะไรสามสิบหาหนึ่งเพ
ปลาแก้วพู้น
ไอ้ที่สิบบาท มันเป็นเลยแม่นบ่
เป็นแล้ว
ส้มปลาตองก็มี มีเบิดซุแนวอาหารพื้นบ้าน ของกินบ้านๆตามฤดูกาลบ้านเรานะครับนะพี่นะ พาเบิ่งบรรยากาศรวมๆก่อนเด้อพี่น้อง
เยอะเลยค่ะ
ลูกชิ้นแซ่บ
ไม่ได้สิบบาทจ้ะ
แนวห้าแนวสิบแนวซาวซั้นล่ะบ้านเรา บ่ลืมนี่ดอกของกิน ของขายก็ได้ บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าครับตลาดเช้าบ้านสองคอนนะครับเช้านี้ นี่แหละครับจะมีสองฝั่งโซนทางพี้ก็สิมีของป่าอาหารบ้านๆอาหารตามฤดูกาลครับฝั่งทางนี้ก็สิเป็นผักนางอ่างหญ้าของกินก็สิหลายแหน่จักหน่อยเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่ง ทางนี้นำนะครับอู้ยคนหลายเด้อมื้อนี้เช้านี้ เห็นบ่บักเขียบนี่ก็สิหลายอีหลีครับ
เทียบบ้านเฮาบ่อึดบ่อยากหลายกองละซาวละซาว
เขียบบ้านเรา ปลอดสารนี่เห็นบ่นี่ ปลอดสารของแท้ เขาเจ้าเอิ้นอิหยังบุขาวๆเพลี้ยนะแม่เนาะ
เออเพียแปลก
เพลี้ยแป้งกินได้คือเก่าครับมันอยู่เปลือกนะ
คือเก่า
เอาปอกออก
อะได้เนาะ เขากำสิบบาท
ของหวานข้าวก่ำ แม่ค้าหยังคือได้มาเลาะอยู่พี้ขายอยู่ไสมื้อนี้ ขายอยู่ไส หม้องเก่าแม่ค้าขายไส้กรอก แม่ข้อยมาอยู่ตั่วนี่
ค่ะมาอยู่ลูกบ่มาสิเฮ็ดหยังกินเด้
ไปหาเห็ดปวกกันแหล้ว ทางนี้แนวขายเพิ่นหลายครับตลาดเพิ่นจะอยู่สองฝั่งทาง หลายแนวกินบ่อึดบ่อยาก ของกินบ้านเราอาหารตามฤดูกาลบ้านเราสายๆจักหน่อยเด็กน้อยนักเรียนครับมาเลาะนะมาหาเบิ่งกับข้าวแนวไปโรงร่ำโรงเรียน คักแหน่ก็สิเป็นข้าวจี่นี่ล่ะ ห้าบาทบ่นี่ ซั้นล่ะบ้านเราบ่เลื่อนนี่ดอกห้าบาท แนวห้าแนวสิบครับ ครูบาอาจารย์เลาะบิณฑบาตบ่ทางพู้น อีแม่รถอีแม่ โอ้ยพู้นน่ะแนวกินแหม ซุปบักเขือ ปลาน้ำโขง ผลไม้ ตลาดบ้านบ้านวิถีบ้านเราครับพอได้เลาะพอได้เบิ่ง พอได้แยง หาเบิ่งแนวอยู่แนวกินยามมื้อเช้า ผมมักวิวบรรยากาศทางพู้น มักหลายครับอู้ยสวยงามเลยขึ้นไปทางภูนะมันสิเป็นแบบ คือจั่งมีหมอกมีหยังจั่งซี้นะ พู้นไกลไกลพู้น คักแน่